สวัสดีค่ะหมอขนมนะคะวันนี้นะคะหมอก็กำลังจะทำการรักษาด้วยการสลายไขมันด้วยความเย็นนะคะ Cooltech Define ให้กับน้องแป้งนะคะน้องแป้งมีปัญหาที่หนูกังวลตรงจุดไหนบ้างที่แบบเป็นไขมันส่วนเกินเอาออกไม่ได้สักทีนึง
ตรงพุงค่ะ
อ๋อ
คือเวลาใส่กางเกงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอึดอัด <chuckles>
อ๋อจริงๆก็ต้องบอกว่าตำแหน่งอย่างหน้าท้องอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่หลายๆคนผู้หญิงเรามีปัญหาบางทีลดน้ำหนักก็ไม่ไปไหนสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็น้องแป้งก็เลยมาเลือกการรักษาด้วยการหนีบเย็นทำไมหนูถึงตัดสินใจเลือกเป็นการสลายไขมันด้วยความเย็นแทนนะคะ
กลัวค่ะกลัวการดูดไขมันมันเจ็บ น่าจะเจ็บกว่าใช
ค่ะเคยได้ยินมาอะไรอย่างงี้เนาะใช่ค่ะก็หลายๆคนนะคะที่ตัดสินใจทำการสลายไขมันด้วยวิธีการใช้เครื่องหนีบเย็นนะคะก็จะช่วยลดทั้งในเรื่องของความเจ็บเองแล้วก็ลดในเรื่องของระยะเวลาการพักฟื้นด้วยค่ะหลังทำก็ไม่ต้องดูแลตัวเองมากถ้าบางทีเราดูดไขมันกันก็อาจจะต้องใส่ชุดกระชับหรือว่าดูแลหลังการดูดไขมันต่ออีกสักพักหนึ่งแต่สำหรับการหนีบเย็นนะคะแม้เปอร์เซ็นต์แฟตอาจจะลงได้ไม่เท่ากับการดูดไขมันแต่ว่าก็เปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดเจนแล้วก็
่
ไม่ต้องดูแลพักฟื้นหลังจากที่เราทำกันค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะหมอก็ได้ทำการหนีบเย็นนะคะรักษาให้กับน้องแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเรามาลองถามความรู้สึกกันนะคะว่าระหว่างทำนะคะเป็นยังไงบ้าง
สบายสบายค่ะเจ็บจี๊ดๆตอนนวดนิดนึงค่ะ
อ๋อตอนนวดเพราะว่าตอนหลังจากทำเสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะมีการนวดเพื่อให้เซลล์ไขมันมันถูกเม็ดเลือดขาวเข้ามาจับกินแล้วก็ขับออกนะคะก็สำหรับผลลัพธ์นะคะจริงๆจะเต็มที่เนี่ยช่วงระยะเวลาประมาณ4สัปดาห์ก็คือเดือนหนึ่งหลังจากนี้ไปจริงๆตอนนี้นะคะต้องบอกว่าเซลล์ไขมันมันตายเรียบร้อยละแต่ว่ามันจะค่อยๆถูกร่างกายเรากำจัดออกไปเองนะคะโดยค่อยๆมีเม็ดเลือดขาวมาจับกินก็ใช้ระยะเวลาประมาณ4สัปดาห์นะคะคนไข้ก็จะเห็นผลลัพธ์รูปร่างนะคะที่ชัดเจนแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ